สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญานะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านไพ่ชุดนี้ค่ะ Gateway Oracle Cards ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกขอแค่4ใบแล้วกันเนาะ Cultivating Prosperity Planting Seed Coming into Power โอ้ ซีรีส์นี้เลย Dwelling in Truth มันเป็นภาพแห่งความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงจริงนะเนี่ย เพื่อนๆดูสิ Abundance เนี่ย The abundance of the universe is pouring into my life นะ เนี่ย กดดีไหมเนี่ย Abundance มาแล้วนะ Abundance มาแล้ว เรียกว่า เพื่อนๆสามารถ สร้างอะไรก็ตามมันจะเจริญมั่งคั่งมั่นคงรุ่งเรืองในชีวิตนี้แหละความสุขความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันปลุกพลังความจริงสู่ความมั่งคั่งภายในได้ เรียกว่าอำนาจด้วยเนาะเป็นพลังอำนาจแห่งความมั่งคั่งภายในได้ ปลุกพลังชีวิตอะค่ะเพื่อนๆนะถ้าวันนี้ planting seed เนาะมันเป็นการเริ่มต้นด้วยความตั้งใจอะ being planted of my soul นะเพื่อนๆเริ่มต้นด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์อะค่ะเพื่อนๆปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักความเมตตาและปัญญาในจิตใจอะค่ะนะแล้วมันยังมีนี่ด้วยอะ Dwelling in truth อะ มันเป็นการยืนหยัดในความจริงค่ะเพื่อนๆเพื่อนกลับสู่แก่นแท้นะแก่นแท้ของตัวเองฝึกสติให้รู้เท่าทันน่ะเนี่ยเขาบอกว่าให้ซื่อสัตย์เนาะ ให้ซื่อสัตย์ คือยืนหยัดอยู่ในแสงแห่งความจริงอะนะคะคือเน้นเลยนะเนี่ยฝึกสติรู้เท่าทันยืนหยัดอยู่ในแสงแห่งความจริงเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ ต้องตระหนักถึงพลังของตัวเองนะเห็นไหมยืนแบบรับพลังอย่างเต็มที่เลยพลังภายในที่มีอยู่แล้วกล้าก้าวออกมาเลยมั่นใจตั้งใจกล้าก้าวออกมาค่ะนะเพราะว่าเขาบ่งบอก coming into power เนาะ เนี่ยบ่งบอกเลยว่าเพื่อนๆควรแสดงความสามารถอย่างเต็มที่เลยค่ะนะไม่ต้องลดทอนตัวเอง